สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับผมนะครับกิติพงศ์อินทรกำเนิดหรือเข้าโอ๊ตนะครับจากช่อง Channel เข้าโอ๊ต .IKN นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเข้าโอ๊ตก็ยังอยู่กับแอปพลิเคชัน SHOP GENIX นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเป็นวันอังคารเนาะวันอังคารที่ 14 นะครับ 14 ธันวาคมนะครับก็วันนี้นะครับจะเป็นวันที่เข้าโอ๊ตนะครับมาถอนเงินนะครับรายได้จากแอปพลิเคชัน SHOP GENIX เข้าไปที่ธนาคารนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ดาวน์โหลดสมาชิกแอปพลิเคชัน SHOP GENIX ฟรีมาแล้วนะครับคุณสามารถช็อปใช้จ่ายอะไรแล้วได้คะแนนเงินคืนนะครับแล้วเงินคืนเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถสั่งถอนยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพร้อมๆกันนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้หน้าต่างข้าวโอ๊ตเนี่ยนะครับก็อยู่ในหน้าจอของแอปพลิเคชัน SHOP GENIX เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้ครับด้านล่างนี้นะก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าปุ่มบัญชีนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเวลาเราจะถอนเงินให้เรากดไปที่ปุ่มบัญชีด้านล่างนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บทีนี้ณปัจจุบันนี้เข้าโอ๊ตนะครับมีรายได้เฉพาะวันนี้วันเดียววันที่14นะครับมีรายได้นี่ด้านบนนี้นะครับเงินเข้า 9,100 บาทครับเย้ โอ้โหนะครับทำแอปพลิเคชัน SHOP GENIX มานี่คือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับก็มีรายได้เข้ารายวันนะครับแบบนี้ก็ถือว่าปลื้มปิ่มมากๆนะครับสะสมมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 15,624 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เขาโอ๊ตจะถอนมาสักประมาณ 14,000 แล้วกันนะเนี่ยถอนมาปุ๊บเนี่ยจากตรงนี้นะครับ 14,000 นะครับก็วิธีการถอนเงินนะครับจากรายได้ของเราเนี่ยให้ไปเข้าธนาคารที่เราลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับกดนี่เลยครับกดปุ่ม รูปภาพตัวเองนะครับกดเข้าไปตรงนี้ครับ พอกดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับตัวระบบก็จะมาที่หลังบ้านนะครับมาที่หลังบ้านของแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับซึ่งเราอยากรู้ว่าเราน่ะมีรายได้ที่พร้อมที่จะถอนออกเนี่ยเท่าไหร่นะครับให้เรานะครับ ไปกดที่รูปตัวเองตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีรูปกลมๆตรงนี้อยู่กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีกระเป๋าเงินนะครับขึ้นมาว่า SC นะครับ SC เนี่ยนะครับก็คือจะเป็น เงินที่เราสามารถถอนใช้ได้จริงนะครับคือหักในส่วนของภาษีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วภาษีหักณที่จ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วอันนี้คือเงินถอนได้เลยนะครับโดยการถอนเงินครั้งนี้นะครับจะสามารถถอนได้ทุกวันอังคารนะครับแล้วเงินก็จะเข้าบัญชีเข้าโอ๊ตวันศุกร์นั่นเองนะครับรออีกไม่กี่วันก็เงินเข้าบัญชีแล้วนะครับผมแต่วันนี้ต้องทำคำสั่งถอนก่อนนะครับถอนรายได้ออกมานะครับโดยวิธีการสั่งคำสั่งถอนนะครับให้เรานะครับไปกด ตรงนี้เลยที่มีรูปกระเป๋าเงินอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมขาวๆเห็นไหมนี่ด้านบนนี้ด้านบนนี้นะครับโอเคกดเข้าไปปุ๊บ นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ จะเข้ามาอยู่หน้าต่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ หน้าต่างนี้นะครับ ซึ่งเขาจะระบุครับว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นี่นะครับ วันนี้ที่เท่าไหร่ ต่อมารูปแบบการถอนเงิน SC ก็คือเป็นการถอนรายได้จากแอปพลิเคชัน SHOP GENIX นั่นเองนะครับจำนวนเงินนะครับ เขาจะถอน 14,030 บาทก็คือ 30 บาทจะเป็นค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะใส่เป็น 14,030 บาทนะครับ 14,030 บาทนะครับโอเค นี่นะครับ ทีนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็คือใครที่ตั้งรหัสผ่านระบบนะครับ เอาไว้ยังไงก็ใส่ตัวเลขตามนั้นได้เลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกครับ พอกดบันทึกเสร็จปุ๊บเขาจะถามว่า Are you sure Are you sure คุณแน่ใจหรือเปล่านะครับ ดูตัวเลขให้ดีนะ ก็คือ withdraw นะครับ ก็คือถอนออกไปนะครับ 14,030 บาทนะครับเขาอดมั่นใจนะครับ จะถอนไปใช้แล้วนะครับ กดโอเคได้เลยครับ นี่กดโอเคปุ๊บ สำเร็จเรียบร้อยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ประวัติการถอนก็จะขึ้นมาทันทีแบบนี้เลย ด้านล่างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าวันที่ 14 นะครับ เดือน 12 นะครับวัน ปี 2021 นะครับ ก็จะมี withdraw ออกไปนะครับ เลขที่บิลดังนี้นะครับ รหัสสมาชิก ก็มีชื่อเรานะครับได้ทำการถอนไป 10,000 บาท 14,030 บาทนั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำแอปพลิเคชัน SHOP GENIX นะครับ ก็สามารถนะครับติดต่อนะครับคนที่เขาเอาคลิปวิดีโอนี้ส่งให้คุณได้เลย อยากมีรายได้แบบนี้เหมือนที่เขาโอ๊ตมีนะครับ ก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SHOP GENIX นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เลือกซื้อสินค้าอะไรต่างๆนะครับ ที่คุณจำเป็นจะต้องใช้จ่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะครับ หรือจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทุกยอดการสั่งซื้อของคุณก็จะมีรายได้กลับมาแบบที่เขาโอ๊ตได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากมีรายได้นะครับ สามารถปรึกษานะครับกับที่ปรึกษาของคุณได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เขาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ